ครับ สวัสดีน้องๆหนูๆวันนี้เราอยู่กับเกม Soul Reaver เช่นเคยนะครับอยู่กับกล้องกดตั้มนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะฮะผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะฮะมาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะวันนี้ เราจะมาลงเซเลเทด่วน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะ เซเลเทด่วนกันนะครับน้องๆหนูๆที่เคารพรัก อ่ะ มา ก่อนที่เราจะไปลงเทเลเทด่วนครับวันนี้เรา เข้ามาแล้ว2วันนะฮะป้า คุณป้านั่นเองนะฮะ คุณป้าซึ่งคุณป้าน่ะผมจะบอกอะไรให้นะครับน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆไม่จำเป็นต้องสุ่มแพงๆมาเลยได้นะฮะ
後手13 回四団体会長、宇野花烈。
คุณป้าน้องๆหนูๆไม่ต้องสุ่ม คุณโอฮนะน้องๆหนูๆไม่ต้องสุ่มนะฮะผมมาแบบไม่ได้สุ่มเลยนะครับน้องๆดูร้านค้าอันนี้เป็นต้นไปนะฮะอันนี้คือร้านค้าเซเลเทนะครับจะมีตรงนี้ ให้ซื้อตลอดนะฮะเอาแต้มตรงสะสมจากเซเลเทมาซื้อนะฮะมันจะมีลด 20% เหลือ 8,000 อย่างนี้ทีละ20 เศษ20 เศษซื้อ3ครั้งน้องๆหนูๆก็จะได้คุณป้าแล้วนะครับเอามาประดับทีม แต่ถ้าน้องๆหนูๆต้องปั้นอยากปั้นก็ค่อยมาสุ่มคุณป้านะฮะและอย่าลืมกดรับใบฟรีตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ซื้อ900ฟรีดองเพื่อจะไปซื้อตัวอื่น โอเคตามนี้นะฮะแล้วก็หาเศษคุณป้าได้ที่ไหนอีกก็อยู่ที่เซเลเทนี่แหละครับ เซเลเทอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ เซเลเทเซเลเทตอนนี้เซเลเทมันเทผมแล้วครับมันไปไหนแล้วล่ะเซเลเทมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว คุณป้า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  เดี๋ยวผมหาก่อนครับมันอยู่ตรงไหนวะนี่ ตรงนี้ครับเราสามารถกดตอนที่มันมีไอ้หมวกอะครับซื้อกับมันนะครับมันจะได้สุ่มได้เศษป้ามานะฮะ ผมไม่ได้หมุนเลยนะผมไม่ได้หมุนสักนิดเลยดูดิการันตีผมก็ไม่มีการันตีผมก็ไม่มีนะดูนะป้านี่ผมก็ไม่มี การันตียัง ผมยังไม่ได้ลดไปสักเดือนมันไม่ได้กดเลยแต่ผมมีคุณป้าได้ยังไงนะของฟรีหาง่ายๆครับผมไม่เล่นป้านะป้านี่ผมจะทำ3ดาวเอาไว้ ลงด่าน100ชั้นนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามันถึงเวลาครบป้า4ดาวมันจะโหดนะครับอ่ะเข้าเนื้อเรื่องวันนี้เราจะเข้ามาลงอันนี้กันนะฮะ เทเลเทดวน ให้ครบวัน ตอนนี้เราระดับที่11เราจะไต่เต้าเราจะไต่เต้าเต้าไต่ขึ้นไป วันนี้เราจะไต่เต้าแต่ทุกวันนี้อันนี้ทุกคนต้องเล่นอย่างน้อยให้ชนะ5ครั้งนะครับเพื่อจะได้รับสิทธิประโยชน์ของเกม เพชร แล้วก็อันนี้แล้วก็สีทองครับแล้วก็เงินอีกมากมายกันเลยทีเดียวเชียวไปเราเสียเวลาเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เวลาอุ้ย นาฬิกาอุ้ย ถูกแล้วไปต่อไม่รอแล้วครับตอนนี้เราตกมาที่อันดับ11ครับเราจะไต่เต้าไปคลิปมันจะยาวไปนะผมว่าคลิปมันจะยาวไปผมจะ ทำให้มันบางช่วงมันเร็วช่วงไหนมันเร็วก็เร็วนะฮะ มาท้าดวลตอนนี้เจอพลัง 170,000กับผมแค่167,000ใครฉันก็สู้คนฉันก็สู้ต่อให้พลังน้อยเราใช้สมองเล่นครับเราใช้สมองเล่น วันนี้เราจะมาดวลกันสัก 4-5 ตานะเพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไปมุ้ยเธอ ไปก่อนหนึ่งดอกเฮ้ยกดผิดกดผิดทำไม
終わりだ。
ไม่กดอันตี้
逃げ必殺。
ผมต่อให้มันครับผมไม่กดอันตี้เมื่อกี้นี้นะโอ้ไม่งั้นผมชนะแล้ว ผมทำไมไม่กดอันตี
追い込まれる気分は。
โอ้ ไม่งั้นผมชนะแล้วพลังเยอะกว่าผมผมก็ไม่ได้กลัวหรอกครับน้อง
峠の断り。
อาจทีหายครับมันอยู่ที่ใจทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับ ตอดไปก่อนครับมา อย่างนี้เนี่ยเราก็ใส่เดี่ยวไม่สนลูกใครสุริกะเทนโช ว่าง หายไปดิรออะไรล่ะ ไปหายครับผมนี่แหละครับหาย อย่างนี้มันจะเกิดใหม่ครับเรารู้แนวเรารู้แกวมันพลังเยอะกว่าแล้วไงครับน้อง
終わりだ。
พลังเยอะกว่าอย่าได้แคร์อย่าได้สน อย่าได้โนอย่าได้แคร์ครับ ที่ผมจะเก็บตัวข้างหลังผมจะใช้พิษหรือจะใช้อะไรดีวะใช้พิษไปครับต่อให้วัยรุ่นฟันน้ำนมทั้งหลาย มันติดพิษแล้วให้มันตายเกิดไปครับอันนี้เดี๋ยวมันตายเกิดแน่มันตายเกิดแน่วับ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  ก็อย่าได้โดนสน no care ครับพลังเยอะกว่าแล้วไงครับเราใช้สมองครับ ร่วง2ตัวอย่างนี้คือร่วงครับเก็บ2ตัวนี้ได้ที่เหลือไม่มีปัญหาครับ เกิดใหม่ครับตายแล้วเกิดครับเหมือนซอมบี้ครับ
なめるんじゃないよ。
มา
追い込まれる気分。
อย่าบอกว่าแพ้ตัวนี้นะ3ตัวเราจะแพ้ตัวนี้ไม่ได้อ่ะอย่าจูดกะเซนโซ จั่ว พลังเยอะกว่าแล้วไงครับเยอะกว่าผมเป็นหมื่น มือสิครับรออะไร พลังเยอะกว่าแค่หมื่นผมก็ no สน no care ครับมันอยู่ที่ใจครับ ไม่อยู่ที่ sense ไปแล้วครับชนะหนึ่งครั้งครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นชนะสัก5ตาให้ดูกันแล้วกันนะฮะว่าผมจะไปแพ้ใครบ้างวันนี้ผมกะชนะ5ตารวดเลยนะครับทุกน้องๆหนูๆ มาลุยต่อไม่รอแล้วนะ กะชนะ5ตาพลัง6โอ้เจอเด็กอะครับกด auto เลยพลังแค่นี้คิดปติ๋มเอาอะไรมาสู้พี่ กด auto ไปครับแบบ คิว สายฟรีอยู่ได้ครับสายฟรีก็ PVP ได้ผมบอกคุณแล้วครับ
追い込まれる気分。
อย่าไป no สน no care อยากเล่นเล่นเลยครับ
者は弾け飛ぶ。
เกมดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
決殺。
สายฟรีก็อยู่ได้เฮ้ยตาขวากระตุก
波動の54。
พลังแบบที่มาติ๋วอย่างนี้เรากด auto ไปเลยครับไม่ต้องใช้สมองคิด
なめるんじゃない
แค่หัวนมคิดก็ยังไหว
イコロス。
สายสองเข้าไปแบบชิวๆครับผมจะไต่อันดับขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่นะครับภายในแค่5ตาแต่จริงๆมันเล่นได้หลายตานะครับเดี๋ยวหลังจากลง stream ผมจากทำคลิปเสร็จผมก็จะลงไปเล่นให้มันครบนะครับผมกลัวคลิปมันจะยาวเกิน15นาที ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยอยากให้ผมทำคลิปยาวถึง15นาทีหรือว่าให้อยู่แค่10นาทีหรือ20นาทีผมจะได้รู้ว่าคุณดูอยากดูนานขนาดไหนเพราะผมเพิ่งทำเกมนี้ปกติผมทำ RV เนาะ
海の振りはこうじゃ。
ไปลุยต่อลืมดูพลังเลยพลังมันเท่าไหร่วะเมื่อกี้นี้ ไอ้สัส โอ้โหหมดโม ไปต่อ ไม่ได้ดูพลังอ่ะเมื่อกี้เหรองั้นเราเล่นกาบซ้ายก่อนครับกาบซ้ายมันบางครับทุกคน วับ บางเฉียบนึกว่าผ้าทำไมโมเดสอะครับ บางเฉียบเกิน ถ้าจะไม่คิดว่ามันจะบางเฉียบขนาดนั้นนะครับ
終わりだ。
น้องๆเฮ้ย
なめるんじゃないよ。
โอ้ ไม่ได้ดูพลังอะครับ
追い込まれる気分。
ไม่รู้ว่าพลังเท่าไหร่ทำไมบางเฉียบอย่างเงี้ย
そう簡単にはいくまい。
โอ้ไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับโอ้พลัง20,000มันมาได้เจอผมได้ยังไงเนี่ยครับ ขอพลังสักล้านหนึ่งซิมาเจอนี่จะเล่นให้น้องๆดูนี่ล้านหนึ่ง มาสักล้านหนึ่งดิพลังน่ะขอเถอะ กราบแล้วครับ GM มาสักล้านหนึ่งจะเจอของจริงอะครับ พลังอะ พลังเยอะกว่าเป็นหมื่นยังแพ้ผมมาแล้ว no สน no care ครับ มาลุยโอ้ คนคิดว่าตานี้จะเป็นยังไงครับน้องๆหนูๆขอพลังสักล้านหนึ่งอะครับน้องอู้พลังเท่ากันหรอมาพลังเท่ากันอีจิโกะ6โอ้แต่ว่ามันโหดนะเว้ยผมมันมี6 2ตัวครับมันเก่งกว่าเราแน่ๆ อันนี้คือเก่งกว่าเราแน่นอน ต่อให้พลังเท่ากันก็จริงแต่มันมี6ดาว2ตัวเลยนะ น้องๆหนูๆจะได้แคร์
悲劇決殺。
ผมจะพลิกชนะให้ดูครับตานี้ 6 ดาวคืออิจิโกะงั้นล้มอิจิโกะก่อนครับไป กับเซซุยฟงเราสังเกตนะครับซุยฟงกับอิจิโกะนี้ พอถ้าซุยฟงผมตบ ไปข้างหลัง ซุยฟงจะตีเป็นทางซ้ายกับทางหลังนะครับถ้าเราฟุกไปข้างหลังคือเราชนะ
悲劇決殺。
ไปหลังครับสวย ดวงมาแล้วครับดวงมาแล้วดวงมาแล้วดวงมาแล้ว25คำนวณก่อนครับตอนนี้30ถ้าเราปล่อยพิษไปมันจะไม่ได้ครับเราต้อง คำนวณครับเพราะว่า ตัวนี้เราต้องเก็บครับเราต้องเก็บมันก่อน
追い込まれる
แล้วมึงไม่ตายล่ะครับน้องแล้วมึงไม่ตายล่ะครับน้อง
真相
แล้วมึงทำไมไม่ตาย ไอพิษน่ะ มึงจะเหลือไว้ทำไมขี้ปะติ๋ว โอ้เสียเลยครับเสียเหลี่ยมเลยครับทุกคนมันไม่ตาย ถ้ามันตายนะเมื่อกี้ที่ผมไหวครับ ต่อไปตัว damage มันก็คือซุยฟงนะครับซุยฟง ผมจะ เก็บซุยฟงมัน พอซุยฟงมันหลุดไปหนึ่งตัวพอสบายใจแล้ว
決殺。
โอ้เสือกตีตัวข้างหน้าชิบหายแล้วอันนี้เราต้องสาดเลือดครับถ้าเราไม่สาดไม่เอาไม่สาดเลือด ไม่สาดเลือดครับเก็บ stack ครับเก็บ stack เอาล่ะเราจะปาดหลังให้แตกเดี๋ยวมันไม่มี damage แล้วครับมีแต่ตัวแทงแล้วปาดหลังให้แตกแต่หน้าก็แตก6 ดาวแล้วยังไงใครแคร์เราแน่นครับเราใช้สมองครับทุกคน เราจะล้มตัวหน้ามันเลยไหมล้มตัวหน้ามันเลยล้มตัวหน้ามันเลยอย่าไปแคร์ล้ม มึงไม่ล้มอีก เลือดเต็มหลอดบอกเพื่อนรักเลือดเต็มหลอดบอกเพื่อนรัก
悲劇決殺。
วับวับ ครึ่งหลอดไปสิมา นี่คือพลังเท่ากันมันก็สู้ผมยากครับขนาดพลังเยอะกว่าผมเดี๋ยว ขนาดพลังเยอะกว่าผมยังไม่รอด เทคนิคการเล่นเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการเล่นเลยครับ หมวดนี้คือแบบ ขอพลังล้านหนึ่งอะครับที่แบบขาดนะครับน้องสามตาชนะสามตารวด มันจะง่ายไปไหนอ่ะมันง่ายเกินไปใช่ไหม ขอหนักๆขอหนักๆอะครับ อยากแพ้อยากมีสีที่หัวครับ อยากมีสีที่หัวครับทุกคน พลัง1.8 ล้านมาได้เล่นเนี่ย1.8 ล้านนี่คือแบบพลังนำผมประมาณ 2-3 หมื่น 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย สูสีได้เล่นได้เล่นครับมา ผมจะพยายามทำให้มันชนะถ้าผมได้เริ่มก่อนนะ โอ้มันเริ่มก่อน2ตัวกูแตก
気分。
แตก เอาไงดีวะ ทดลองไปหนึ่งทีโอ้ตึกอยู่
終わりだ。
ยูโรอิจิมันตึกอยู่ สแต็กไม่มีเล่นครับทุกคน
終わりだ。
ปล่อยพิษไม่ได้ปล่อยพิษแล้วเพื่อนจะไม่มีพิษ
なめるんじゃないよ。
เนี่ยถึกมากเลยผมตีไม่เข้าเลยนี่คือพลังต่างครับอันนี้สายเติมนะอันนี้ผมเจอสายเติมนะนี่ผมรู้เลย
イコロス真相。
ผมเจอสายเติมมันเถื่อนขนาดนี้
そう簡単にはいかない。
ถ้าผมชนะได้นี่คือแม่งผมแม่งสุดจริงอะ รุ่นไหนก็ไม่สุดเท่ารุ่นนี้ครับ เก็บสแต็กครับ
そう簡単にはいくまい。
เกิดมาสวย4 ดาวครับมันจะเกิดได้ครับ
会心の矢、
โอ้มันมีบังใคร
武闘。
ดูดิเลือดผมเต็มหลอดมันสวยผมหายหมดอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่ามันแฟร์ปะล่ะ แตก โอ้พลังต่าง 2,000 นี้ผม เฮ้ยพลังต่าง 20,000 นี้เล่นยากครับขอพลังสักล้านหนึ่งซิมาเจอนี่จะเล่นขอพลังสักล้านหนึ่งซิมาเจอนี่จะเล่น ข้างหลังไม่ตายโอ้ผมด้องแล้วผมด้องแล้วตานี้ผมแพ้แล้ว
イコロス
ข้างหลังมันไม่ตายอ่ะ
真相。
พลังเยอะกว่า 20,000 เล่นยากเลย
神
โอ้อิจิโกะขนาด6 ดาวนี่ถึกจัดเลยนะเนี่ย
終わりだ。
ขอพลังสักล้านหนึ่งซิมาเจอนี่จะเล่น โอ้ยเยอะโอ้ยพลังต่างเยอะดูดิ พลังต่าง 30,000 ด้วยซ้ำมั้งนี่ พลังต่างเยอะครับมันต่างเยอะเกิน <laughs> ยังไงครับมันเล่นได้หลายครั้งอยู่ครับวันหนึ่งน่าจะเล่นได้ประมาณ 20-30 ครั้งนะ เอาชนะครบ5 ครั้งแล้วอ๋อพอดีเลยชนะครบ5 ครั้ง อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปเกมอะไรคลิปแนวไหน อยากให้ยาวแค่ไหน15 นาทีพอไหมสำหรับคนดูเมมคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย